อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องอาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับทุกคน อ่ะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวพาสมาชิก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ไปดูแนวทางตำนอย สาม รอบนะครับ นอยพิเศษ นอยปกติ และนอย วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานนี้นะครับใครที่ติดตามแนวทางบ้างนะฮะ เมื่อวานนี้แตก สาม ตัวนะครับ เด้งบนล่างอีกนะครับ มาฮานอยพิเศษนะครับ เมื่อวานนี้แตก สาม ตัวนะครับ สายวิ่งสายรูดก็ปัง นะครับทุกคน อ่ะวันนี้ก็ เอาแนวทางมาให้ดูนะครับ ใครชอบก็ตามเด้อนะครับ ส่วนใครจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ที่อาจารย์ปักหมุดไว้นะครับ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ใครจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินเลยนะครับ แจ้งเขานะฮะ บอกว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี จันนี้ปาเฮง นะครับ หรือ ใครจะ ไอ ดี ไลน์นี้มาก็ได้นะครับ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง นะครับ แจ้งอาจารย์เลยนะครับ ว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ไปรับแนวทางไปเฮงไปปังกันในกลุ่มนะครับ เข้าฟรีตลอดชีพไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสักบาทนะครับทุกคน อ่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ แบ่งปันแนวทางให้กับคนอื่นนะครับ ถือว่าเป็นสะพานบุญกันเนาะ อ่ะ แนวทางฮานอยวันนี้นะครับ เดี๋ยวไม่ทันนะฮะ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก นะครับ วันนี้ รูดศูนย์รูดหกเด้อนะครับ วิ่งรูดศูนย์วิ่งรูดหก ฟันศูนย์รองหกนั่นเองนะครับ สองตัวนะฮะ สองตัว ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า นะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด หกเก้า สามตัวครับ เก้าศูนย์สอง สี่หกเก้า นะครับ วันนี้ขอให้แตก สาม ตัวอีกเนาะทุกคนเนาะนะฮะ ใครชอบก็ตามนะครับ ใครชอบก็ capture ไว้นะครับ อ่ะแนวทางตำนอยสามรอบวันนี้เด้อนะครับ ขอให้แตกขอให้เฮงขอให้ปังอีกนะครับ วันนี้ก็ชอบหกกับชอบ ชอบศูนย์กับชอบหกนะครับ วิ่งรูดศูนย์วิ่งรูดหกนะครับ ตัวเน้นก็เน้นตัวนี้เด้อนะครับ เน้นศูนย์สองกับเน้น หกเก้านะครับ เน้นศูนย์สองเน้นหกเก้านะฮะทุกคน นะครับ ก็ดูจาก ตัวนี้นะครับ อ่าแคปหน้าจอนะครับ ใครชอบบ้างนะฮะแนวทางตามนอยวันนี้นะครับ จะเข้ากลุ่ม วี พี ก็อย่าลืมนะครับ เหมือนเดิมกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ที่อาจารย์ปักหมุดไว้ เพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับ ว่าขอเข้ากลุ่ม วี พี นะครับ หรือใครทำไม่เป็นนะครับ ไอ ดี ไลน์นี้มาเลยก็ได้นะครับ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง นะครับ นี่คือ ไอ ดี ไลน์นะครับ เพื่อขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะฮะทุกคน อ่ะโอเคนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเฮงๆปังๆกันทุกคนนะฮะเจอกันใน ไลฟ์สดนะครับคืนนี้สองทุ่มนะครับ สองทุ่มเจอกันไลฟ์สดนะฮะ แนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ รัฐบาลไทยนะครับคืนนี้สองทุ่ม นะครับกดรอไว้เลยนะฮะเจอกันนะครับโอเคสวัสดีครับ